อ่ะเริ่ม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมีนอัมมาบะอ์ นะครับก็ เราก็มีการเรียนนะครับในทุก วันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 10:30 น.เป็นต้นไปหนังสือที่เราจะใช้เรียนนะครับใช้มีการพูดคุยกันนะเป็นแม่แบบในการใช้ก็คือหนังสือ40 ฮะดีษของท่านอิหม่ามนาววี นะครับแล้วก็มีหนังสือประกอบอื่นอย่างเช่นกับหนังสือตัมบีฮุลกอฟิลีนนะครับและก็หนังสือมุนับบิฮัตอะลาอิสติอดาดีลิยามิลมีอาต อันนี้ก็เป็นหนังสือหลักๆที่เราจะใช้พูดคุยกันนะครับ ก็ เป็นหนังสือเล่มอย่างนี้นะครับ
พูดตามเอาบท
นี่นะครับ
นักแสดงไม่ค่อยเก่ง
หนังสือเล่มนี้แล้วก็เดี๋ยวมันไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยหนังสือเล่มนี้
วันนี้
นะครับ โอเคนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับก็โปรดติดตามกันนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์